สบายสไตล์ส้มจี๊ดสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะส้มมากับเมนู โดนัทค่ะ โดนัทน้ำตาลนะคะ ตัวนี้ไม่ได้เคลือบน้ำตาลนะคะ อันนี้ค่ะ เคลือบน้ำตาลค่ะ เคลือบน้ำตาลค่ะ หลากหลายไซส์เลยค่ะ ตัวนี้ค่ะ ส่วนผสมแล้วก็วิธีทำต่างๆนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะ เดี๋ยวส้มจะเอาเนื้อโดนัทให้ดูนะคะ เอาเนื้อโดนัทให้เพื่อนๆดูนะคะ อาจจะไม่สวยนะคะ เพราะว่าใช้ปั้นมือนะคะ นี่เลยค่ะ ฟูๆเลยค่ะ ฟูๆเลยนะคะ ตัวนี้ไม่ได้เคลือบน้ำตาลนะคะ เนื้อโดนัทค่ะ เดี๋ยวไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยค่ะ ไข่ไก่1ฟองนะคะ แป้งสาลีอเนกประสงค์ สำหรับส่วนผสมต่างๆนะคะ เดี๋ยวส้มจะวางไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ค่ะ ในนี้นะคะจะมีส่วนผสมของนมสดน้ำตาลแล้วยีสต์ค่ะ ตั้งทิ้งไว้นะคะ 5-10 นาทีค่ะ ถ้ายีสต์ยังไม่ตายเขาจะขึ้นฟูค่ะ นำส่วนผสมเมื่อสักครู่นะคะ ทยอยเติมลงในแป้ง เติมน้ำตาลด้วยนะคะ เพราะว่าส้มลืมเอาใส่พร้อมกันกับแป้งนะคะ เราก็ใส่ทีหลังได้ค่ะ เติมเนยหรือมาการีนก็ได้นะคะ แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่ง จากนั้นเราจะนวดมือค่ะ 40-45 นาที แป้งเหมือนจะเหลวๆนะคะ แต่ถ้าเรานวดไปเรื่อยๆนะคะ เขาจะแห้งและหมาดลงกว่านี้ค่ะ เราจะพักแป้ง2รอบนะคะ รอบละประมาณ1ชั่วโมงค่ะ การพักแป้งนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่มีพลาสติกแรปนะคะ อาจจะใช้ฝาหม้อนะคะ ที่สามารถปิดได้สนิทแบบนี้ก็ได้ค่ะ นี่คือพักรอบแรกนะคะ ครบเวลาแล้วเราก็มานวดชกไล่ลมออกค่ะ จากนั้นก็จะพักไว้อีกในรอบที่2ค่ะ พักแป้งรอบที่2นะคะ ส้มจะขอเปลี่ยนภาชนะนะคะ จะได้ สะอาดตาขึ้นค่ะ ปิดฝาไว้เหมือนเดิมค่ะ ตัวนี้นะคะขึ้นฟูเต็มหม้อเลย เนื่องจากส้มพักไว้เกิน2ชั่วโมงนะคะ พอดีทำโน่นทำนี่ทำนั่นก็เลย หลายชั่วโมงนะคะ เต็มหม้อเลยค่ะ จากนั้นนะคะเราจะนำขนมของเรานะคะ แป้งที่เราหมักไว้แล้วนะคะ มา ตัดแบ่งเป็นก้อนค่ะ จะสังเกตว่าแป้งเราจะนิ่มๆ แล้วก็เป็นเส้นใยนะคะ ส้มจะแบ่งเป็นก้อนได้ประมาณ7ก้อนนะคะ เล็กใหญ่ตามใจชอบเราเลยค่ะ จากนั้นเราจะนำแป้งนะคะ มาทำให้เป็นวงกลมค่ะ ให้แป้งเนียนกลม และก็วางไว้บนกระดาษไขค่ะ จากนั้นใช้มือเรากดแป้งให้แบนลงนะคะ เพื่อที่เราจะมาเจาะให้เป็นรูโดนัทค่ะ กดลงถ้าแป้งติดมือเราก็สามารถที่จะ นำมือเรานะคะไปชุบกับแป้งนวลนะคะ แป้งนวลก็คือ แป้งสาลีของเรานั่นเองนะคะ กดลงค่ะให้แบนๆ จากนั้นใช้อะไรก็ได้นะคะที่เป็นทรงกลมนะคะกดตรงกลางเพื่อให้เป็นรูค่ะ แป้งที่ได้จากตรงกลางโดนัทนี้นะคะ เราก็นำมารวมกันแล้วก็ทำเหมือนเดิมได้โดนัทอีก1ก้อนค่ะ ได้แล้วค่ะ ขนมโดนัทของส้มก็จะได้ที่ 8 ก้อนค่ะ ตั้งน้ำมัน ในกระทะใช้น้ำมันเยอะพอสมควรไฟอ่อนค่ะ เราจะนำลงทอดทั้งกระดาษไขเลยนะคะ เนื่องจากแป้งเราจะเหนียวถ้าเกิดว่าเราดึงออกจากกระดาษไขก่อนนะคะ ขนมเราอาจเสียทรงได้ค่ะ ทอดไปเลยทั้งกระดาษไขเลยค่ะ เมื่อ ขนมด้านล่างนะคะ เริ่มแห้ง กระดาษไขก็จะล่อนออกค่ะ หยิบกระดาษไขออก เวลาทอดโดนัทนะคะ เราจะทอดทีละด้านนะคะ จะไม่พลิกกลับไปกลับมานะคะ จะทอดให้สุกทีละด้านค่ะ คอยดูนะคะ ถ้าเกิดว่าได้ที่เราก็กลับด้านค่ะ เอาตามที่เราชอบนะคะ เหลืองน้อยเหลืองมากค่ะ ในส่วนของการเคลือบน้ำตาลอาจจะนำมาเคลือบกับ น้ำตาลทรายขาวได้เลย หรืออาจจะนำน้ำตาลทรายขาวไปปั่นนะคะ ให้ละเอียดแล้วก็จะเป็น ผงไอซิ่งนะคะ หรือนำน้ำตาลไปละลายกับเนยนะคะ ก็จะเป็นในรูปแบบอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ในการชุบ ขนมโดนัทของเราได้ในหลากหลายเลยนะคะ สามารถนำมา adapt แล้วก็ ใช้เป็นช็อกโกแลต ราดหน้าได้อีกในหลากหลายรูปแบบนะคะ แต่ว่าส้มไม่มีเวลานะคะ ส้มก็จะทำเป็นแค่ หน้าน้ำตาลนะคะ เป็นโดนัทน้ำตาลนะคะ ชอบหวานมากก็คลุกเยอะๆเลย ถ้าไม่ชอบหวานก็ไม่ต้องคลุกน้ำตาลค่ะ ทอดไปเรื่อยๆจนกว่าขนมเราจะหมดนะคะ จากนั้นก็ขึ้นพักไว้ให้เย็นนะคะ สามารถเก็บได้ 2-3 วันนะคะ เก็บในตู้เย็นนะคะ แป้งก็จะนิ่มเหมือนเดิมค่ะ หอมมากๆเลยนะคะ ฝีมือเราเองค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้ว โดนัทร้อนๆ หอมๆ หวานๆ เสร็จแล้วนะคะ โดนัทน้ำตาลของเราก็เสร็จแล้วค่ะ นี่เลย ขอบคุณนะคะที่รับชมคลิปของส้มจนจบนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่เราจะได้พบกันในโอกาสต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนกับโดนัทน้ำตาล หอมๆฝีมือเราเองค่ะ